อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลาม
ครับวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่อง การหาผลคูณของจุดทศนิยมนะคะก็คือวิธีการเราก็จะมาหาผลคูณโดยการอันดับแรกนะคะเราจะเอาจุดออกก่อนก็คืออย่าง สองจุดหก เอาจุดออกก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ค่ะแล้วก็ สามจุดสี่ เอาจุดออกก็กลายเป็น สามสิบสี่ แล้วเราก็จะมาหาผลคูณทีละหลักก่อนอย่างเช่นหลักหน่วยก็คือ สี่คูณหก ได้เท่าไหร่ก็มาหา มาหาผลคูณเหมือนปกติเลย ลืมหรือยังการคูณแบบไหนลืมหรือยังคะ ไม่ลืมเนาะทำได้นะคะพอป สี่เราก็เรียนการคูณมาเยอะแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้พอได้ผลลัพธ์เสร็จปุ๊บ อย่าลืมนะคะอย่าลืมถ้าหากสมมติว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลลัพธ์จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเห็นไหม สองจุดหก เป็นกี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม สามจุดสี่ ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกันหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งคูณกันผลลัพธ์จะได้มาคือ ทศนิยมสองตำแหน่งจะกลายเป็น แปดจุดแปดสี่ งงไหมนี่บาริกงงไหมคะ งงไหม อ่าสรุปง่ายๆคือถ้าเป็นจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกันแล้วผลลัพธ์จะได้มาเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไป อ่าอันนี้คือ เก้าจุดหนึ่งสอง คูณ หนึ่งจุดห้า อ่าเป็นทศนิยม เก้าจุดหนึ่งสอง เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สองตำแหน่ง
อ่าคูณกับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
อ่าแสดงว่าสองตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้มาต้องเป็นผล ผลคูณของทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สองตำแหน่งค่ะ
อ่าต้องเป็น เอาใหม่นะอ่าโซเฟียมาแล้วใช่ไหมคะเอาใหม่นะคะถ้าหากเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้มาต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแต่ว่าตัวอย่างเมื่อกี้ ทศนิยมสองตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้มาต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งโอเคไหมคะ ทันไหม อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเห็นไหมอ่ะคุณครูสรุปให้แล้วการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่ามาดูสรุปอันที่สองการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่ง ผลคูณอ่าผลคูณที่ได้มานะคะก็คือจะเป็น ทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ อ่า ตรงนี้คูณนะคะคูณ อ่าโอเคยัง อ่าเอาใหม่ลองลองนิบาริกลองสรุปให้คุณครูใหม่นะคะนิบาริกเอาใหม่ถ้าหากเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนิบาริก
สองตำแหน่ง
อ่าต่อไปโซเฟียค่ะถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สามตำแหน่ง
อ่าง่ายไหมยากไหมคะ อ่าง่ายนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างอ่าอย่างเช่นคุณครูให้ สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเก้า เวลาเราจะหาผลคูณของทศนิยมนะคะโดยอันดับแรกต้องทำยังไงนะคะนิบาริก เอาอะไรออกก่อนนะ
จุด
นะเอาจุดออกก่อนอ่าปากกาสีเดี๋ยวก่อนสีไม่มานะคะเดี๋ยวคุณครูปิดสไลด์ก่อน เดี๋ยวคุณครูเอาอันนี้ก่อน ตั้งค่ามา อ่าอนุชก็เข้ามาแล้วอนุชคนที่เข้ามาใหม่นะคะให้เปิดหนังสือหน้าเก้าสิบหกนะคะ หน้าเก้าสิบหก มัดยามหน้าเก้าสิบหกนะคะ อ่าสีปากกามาแล้วค่ะ ดูนะคะ สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเก้า จะได้เท่าไหร่เอ่ย แสดงวิธีทำนะคะแสดงวิธีทำอันดับแรก อย่างที่นิบารีบอกเอนิบาริกบอกเมื่อกี้ก็คือเอาจุดออกจาก สี่จุดเจ็ด ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ จาก สี่จุดเจ็ด กลายเป็นเท่าไหร่เอาจุดออกกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบเจ็ด
อ่ากลายเป็น สี่สิบเจ็ด นะคะ คูณคูณด้วยอะไร ศูนย์จุดเก้า เอาจุดออกก็กลายเป็นอะไรคะ
เก้า
อ่าเป็นเก้าตัวเดียวทีนี้ขีดเส้นหนึ่งเส้นมาหาผลคูณเก้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ
หกสิบสาม
อ่าหกสิบสามใส่สามทด หก ต่อไป เก้าคูณสี่ เก้าคูณสี่
สามสิบหก
อ่าเก้าสี่สามสิบหก สามสิบหกบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง
อ่า สี่สิบสอง
หน้าเท่าไหร่คะครูดัก
หน้า เก้าสิบหก ค่ะ หน้า เก้าสิบหก อ่า ได้คำตอบได้เป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็เขียนดังนั้น อ่า เขียนด้าน ด้านล่างตรงนี้นะคะ ดังนั้น อ่า ดังนั้น สี่จุดเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า จะเท่ากับ สี่ สอง สาม อ่า จุดต้องอยู่ตรงไหนคะ จุดต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ข้างหลังหมายเลขสอง
ข้างหลังหมายเลขสองตรงนี้ใช่ไหม ถูกไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาวนใหม่ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่ง ผลลัพธ์ที่ได้มาต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
อ่า สองตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย นับไปหนึ่ง สอง อ่า ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ สี่ คำตอบจะเป็น สี่จุดสองสาม
ครูดักคะ
ค่ะ
ดังนั้นเขียนที่ตรวจสอบความสูงถูกสูงสูงใช่ไหมคะ
ข้างล่างนี้เลยลูก ข้างล่าง ข้างล่างคำตอบเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ตรวจสอบคำตอบแล้ว เพราะว่าตรวจสอบคำตอบก็คือเป็นการประมาณค่าเหมือนกัน เราจะ จะเขียนเฉพาะข้างบนนะคะ เพราะว่าการประมาณ การตรวจสอบคำตอบเราได้เขียนหลายหน้าแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะไม่เขียนตรวจสอบคำตอบ เพราะว่าการตรวจสอบคำตอบก็เป็นวิธีการเหมือนเดิมเลย การประมาณค่าแต่ละตัวนั่นเองอ่า มีใครไม่ทันตรงไหนไหมคะ อ่า ชินกิจเข้ามาแล้ว มัดยำไปไหนเอ่ย ทันไหมคะ อนุชทันไหมคะ
ทันค่ะทันค่ะ
โอเค โซเฟียทันนะคะ โซเฟีย
ทันค่ะ
อ่า อย่าลืมนะ อย่าลืม สูตรของเขาคือถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณที่ได้มาต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะอ่า ชินกิจ มัดยามทันไหมคะ มัดยามอ่า เสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ข้อสอง คุณครูจะไม่ทำนะคะ ให้หนูไปทำเองนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเดียวกันกับข้อหนึ่งเลย ต่อไปคุณครูข้ามไปข้อสามนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนโจทย์ก่อน สิบหกจุดหกจุดหนึ่งสอง ใช่ไหมคะ ข้อสามคูณกับ สองจุดสอง อ่า มาดูข้อสามกันนะคะ ข้อสาม หกจุดหนึ่งสอง คูณกับ สองจุดสอง อ่ะ ทีนี้มาทำผล มาแสดงวิธีทำผลคูณกันปกตินะคะ อันดับแรกเราจะเอาจุดออกก่อน ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ ตัวแรก จำนวนแรกจะกลายเป็นเท่าไหร่
หกร้อยสิบสองค่ะ
อ่า เก่งมากค่ะ เป็น หกร้อยสิบสอง นะคะ หกร้อยสิบสอง คูณกับอะไรเอ่ย จำนวนที่สองกลายเป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองค่ะ
อ่า ยี่สิบสอง อ่า ทีนี้มาคูณกันปกติเลย สองคูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่ สอง หนึ่ง
สอง
สอง อ่ะ สอง หก
สิบสอง
สิบสอง นะคะ ต่อไป อ่ะ ตัวแรกหลักหน่วยเสร็จแล้วมาดูหลักสิบกัน สองคูณสอง เป็น สอง หนึ่ง
สอง
อ่า สอง หนึ่ง สอง ต่อไป สอง หก
สิบสอง
สิบสอง ตรงนี้เติมอะไร เติมศูนย์นะคะ ตรงนี้ อ่า บวกกัน เอาสองจำนวนนี้มาบวกกันนะคะ สี่บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
อ่า ค่ะ สี่ ต่อไป สองบวกสี่เป็น
หก
หก สองบวกสอง
สี่ค่ะ
สี่
สี่
อ่า ต่อไป หนึ่งบวกสอง
สามค่ะ สาม
ต่อไป หนึ่ง ก็ดึงลงมา ใช่ไหมคะ อ่า ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ทีนี้ เราก็เขียน เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ หนูมองเห็นไหม เขียนตรงนี้นะ อ่า ดังนั้น หกจุดหนึ่งสอง คูณ สองจุดสอง จะเท่ากับ หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ อ่า ทีนี้อย่าลืมนะคะ อันดับแรกทศนิยม สอง ตำแหน่งคูณกับ หนึ่ง ตำแหน่งผลลัพธ์ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สามตำแหน่งค่ะ
อ่า สาม ตำแหน่ง นับ หนึ่ง สอง สาม มาใส่ตรงนี้ อ่า เห็นไหมเห็นจุดไหมจุดอยู่ข้างหลังสามกลายเป็นคำตอบนะคะจะกลายเป็น สิบสามจุดสี่หกสี่ อ่าอดิลาเข้ามาแล้วอนิสราก็เข้ามาแล้วเสร็จยัง
แล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะคนอื่นเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะอดิลาเสร็จยัง มัรยามเสร็จยังคะมัรยามนิบาริสเสร็จยังซินากิตเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้วนะคะต่อไปเอาข้อไหนดี ตัวอย่างสุดท้ายเอาเป็นข้อไหนดีคะ
ข้อห้า
อ่าเอาข้อห้านะคะอ่า ข้อห้าใช่ไหม อ่ามาดูข้อห้ากันเดี๋ยวคุณครูลบตัวอย่างข้อหนึ่งนะ ลบอันนี้ก่อน ข้อห้าโจทย์สิบสอง สิบสองจุดหกคูณสิบเก้าจุดเก้า อ่าวิธีทำวิธีทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเอาอะไรออกก่อนนะคะ เอาจุดออกอันดับแรกตัว A ตัวแรกจำนวนแรกก็คือจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหก คุณครูเขียนตรงนี้นะจะได้ พอจะได้เขียนจุดหนึ่งร้อยยี่สิบหกคูณคูณอะไรคะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ่าอันนี้ก็คือเหมือนการคูณสามหลักกับสามหลักนั่นเองนะคะคูณกันปกติเลยอ่าเก้าคูณหกได้เท่าไหร่คะ เก้าหก ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
อ่าห้าสิบสี่ใส่สี่ทด ห้า เก้าสอง
สิบแปดค่ะ
สิบแปดบวกอีกห้าเป็น
ยี่สิบสามค่ะ
อ่ายี่สิบสามใส่สามทด
สอง
อ่าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าบวกอีกสองเป็น
เอ็ด
อ่าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นหลักสิบต่ออ่าเพื่อไม่ให้งงแล้วก็ ลบทดข้างบนก่อน เพราะว่าอันนี้จะเป็นหลักสิบต่อนะคะ อ่าเก้า เก้าคูณอะไรก่อน เก้าคูณหกกลายเป็นเท่าไหร่คะ เก้าหกห้าห้าสิบสี่ใส่สี่ทด ห้า ต่อไปเก้าสอง
สิบแปดค่ะ
สิบแปดบวกห้าเป็น
ยี่สิบสามค่ะ
อ่ายี่สิบสามใส่สามทดสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ใส่ไป ตรงนี้เติมศูนย์ไปหนึ่งตัว ต่อไปหลักสิบเสร็จแล้วสุดท้ายคือหลักร้อยอ่าเดี๋ยวเราลบทดตรงนี้ ต่อไปเป็นคิวของคิวของหลักร้อยต่อนะคะ หลักร้อยก็คือหนึ่งคูณหกก็ได้อะไรคะ หนึ่งคูณหกก็ได้เป็นหกแล้วก็วางให้ตรงกับหลักร้อยนะ อ่าต่อไปหนึ่งคูณสองก็เป็น สอง หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็น หนึ่ง เติมศูนย์กี่ตัวตรงนี้
สองตัวค่ะ
อ่าสองตัวนะคะ แล้วก็มาบวกกันทั้งหมดเลย สามบรรทัดนี้มาบวกกันทั้งหมดนะคะ เพื่อมาหาผลลัพธ์ของผลคูณ สี่บวกศูนย์บวกศูนย์กลายเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่ สามบวกสี่บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่ สามบวกสี่บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ด
อ่าเจ็ด หนึ่งบวกสามบวกหก
สิบ
สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง สี่หรือเท่าไหร่ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองอ่ะห้านะคะห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอ่ะ ดังนั้นอ่ะเขียนตรงไหนดีอ่ะ ตรงไหนดีคะ ตรงนี้แล้วกันนะ คุณครูจะแทนคำว่าดังนั้นโดยการใช้จุดสามจุดนะคะ เพราะมันไม่พออ่านดังนั้น สิบสองจุด คูณ สิบเก้าจุดเก้า จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สองห้าศูนย์เจ็ดสี่ อ่ะ จุดต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูมาดูโจทย์
หลังศูนย์ค่ะ
หลังศูนย์ถูกไหมตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ามาดูกันว่าถูกหรือเปล่ามาดูสูตรของเรา โจทย์เขาที่ให้มาว่าหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลคูณต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
อ่าสองตำแหน่งก็คืออยู่ตรงนี้ถูกต้อง นับหนึ่งสองอ่าอยู่ข้างหลังศูนย์ถูกต้องนะคะ มองเห็นจุดไหมตรงนี้
เห็นค่ะ
อ่าเห็นนะคะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดสี่ นะคะคำตอบ ทันไหมคะมีใครไม่ทันตรงไหนถามได้นะคะอิสฮานก็เข้ามาแล้ว ทันไหมเอ่ย
ทันครับ
ทันนะครับ อ่ามีใครสงสัยตรงไหนไหมคะไหนลองสรุปพร้อมกันใหม่นะคะเผื่อคนที่เข้าทีหลังจะได้ จะได้ฟังแล้วก็จะได้เข้าใจตามที่เราเข้าใจกันนะคะอ่ามาสรุปกันว่าการคูณนะคะถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้มาต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
อ่าเก่งมากถ้าเป็นการคูณหนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่งผลคูณต้องเป็นกี่ตำแหน่ง
สองตำเอ้ยสามตำแหน่ง
อ่าสามตำแหน่งนะคะต้องดูต้องดูโจทย์ดีๆนะ อ่า วันนี้เราคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วสามข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูทำอีกสามข้อเลือกทำได้เลยนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อเลือกทำอีกสามข้อทำได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะมีใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะยังไม่หมดคาบอดีลาเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคอนุชทำได้ไหมคะอนุช
ทำได้ค่ะ
อ่าชินกิจสงสัยตรงไหนไหมครับชินกิจ อ่าไม่ต้องอายนะคะไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยคุณครูจะได้อธิบายเพิ่มเติม ชินกิจอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
โอเค อ่ามัรยมทำได้อยู่แล้วแต่ไปอิสฟาฮานทำได้ไหมคะอิสฟาฮาน
ได้ครับ
โอเคเก่งมากครับอ่านิบาริกก็ทำได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะ